สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวผลลัพธ์จากการใช้นะครับเซรั่มหน้าใส BSC Vitamin Brightening Serum เจ้าตัวนี้นะครับเป็นครีมซองเซเว่นไอเทมใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ BSC Cosmetology นั่นเองนะครับน้องโก้ได้ลองใช้ประมาณ 10 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับจะมาแชร์ให้ฟังว่าเจ้าตัวนี้ดีอย่างไรเด็ดอย่างไรแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างเหมาะกับใครบ้างแชร์ให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับแต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับก่อนแรกนะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าซองนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้าซองนี้นะครับเขามาจาก BSC มีชื่อว่า BSC Vitamin Brightening Serum นั่นเองครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าซองนี้จาก BSC นะครับเขาก็บอกว่าเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะครับที่จะตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหมองคล้ำผิวดูไม่กระจ่างใสแล้วก็ผิวแห้งขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นนั่นเองนะครับด้วยส่วนผสมหลักๆนะครับก็คือเจ้าตัวไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 นะครับที่ช่วยปรับผิวเนี่ยให้ดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีวิตามิน C นะครับเจ้าตัว Acerola Cherry Extract อีกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการปรับผิวนะครับทำงานคู่กับเจ้าตัววิตามิน B3 ได้อย่างดีมากๆแล้วนอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมอาหารผิวต่างๆนะครับที่ทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสแล้วก็ดูชุ่มชื้นมากขึ้นที่อัดแน่นอยู่ในซองเดียวมากๆครับเอาละครับต่อมาเรามาดูกันที่เนื้อเซรั่มของเจ้าซองนี้กันบ้างดีกว่านะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเจ้าซองนี้นะครับทำเนื้อเซรั่มออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเราเกลี่ยนะครับสามารถเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ในระดับกลางๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเกลี่ยไปแล้วนะครับให้ความรู้สึกเป็นแบบน้ำๆนะครับแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทีเดียวนะครับหลังจากทาไปแล้วก็รู้สึกว่าเบาสบายผิวนะครับยิ่งคนผิวมันเดี๋ยวน้องโก้นะครับใช้ได้แบบสบายใจมากๆไม่รู้สึกว่าทำให้หน้านะครับมีความมันความเยิ้มในระหว่างวันนั่นเองนะครับเนี่ยนะครับหลังจากทาลงไปก็ซึมลงสู่ผิวเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้าเซรั่มหน้าใสตัวนี้จาก BSC นะครับเป็นเวลากว่า 10 วันแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าอย่างแรกที่ชอบเลยก็คือเจ้าตัวเนื้อเซรั่มนี่แหละนะครับเนื้อเซรั่มเนี่ยบางเบาซึมได้เร็วแต่ก็มีความเข้มข้นนะครับให้ผิวเนี่ยรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถ้าใครที่ผิวมันสามารถใช้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ทากันแดดออกจากบ้านได้เลยครับแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นยังไม่พอนะครับสามารถทาครีมทามอยเจอไรเซอร์เติมเข้าไปในผิวได้นั่นเองครับส่วนในเรื่องของผลลัพธ์นะครับน้องก็รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันช่วยในเรื่องของการปรับผิวนะครับให้ดูสดใสขึ้นดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะครับในช่วงที่น้องโก้ใช้เจ้าตัวนี้น้องโก้รู้สึกว่า ตัวเองพักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็หน้ามันค่อนข้างที่จะโทรมได้ง่ายเลยทีเดียว ปากเนี่ยนะครับแห้งแตกไปหมดเลยนะครับแต่รู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยนะครับมันไม่โทรมมันไม่หมองแล้วมันก็ยังดูสดใสอยู่นะครับน้องโก้คิดว่าเจ้าตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการกู้ผิวนะครับแล้วก็กอบกู้ผิวหน้าของเรานะครับที่พักผ่อนน้อยหน้าโทรมขาดความชุ่มชื้น ขาดความกระจ่างใสเจ้าตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแต่ในเรื่องของผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งนะครับน้องโก้รู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองเนี่ยมันดูนุ่มมันดูเด้งมากๆเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะใช้เจ้าตัวนี้น้องโก้รู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองเนี่ยไม่นุ่มแล้วก็ไม่ลื่นขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าผิวหน้ามันนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับวิธีการใช้เจ้าเซรั่มตัวนี้ใช้อย่างไรบ้างนะครับน้องก็อยากจะบอกว่าใช้เหมือนเซรั่มทั่วๆไปเลย ใช้ได้ง่ายมากๆนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีโทนเนอร์สามารถเช็ดโทนเนอร์ได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยเซรั่มตัวนี้ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับเป็นประจำทุกวันทาต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็อย่าลืมทากันแดดในช่วงเช้าด้วยนะครับผลลัพธ์ที่จะได้นะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูชุ่มชื้นขึ้น ดูสว่างดูกระจ่างใสแล้วก็ดูนุ่มดูเด้งขึ้นนั่นเองครับเป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้า BSC นะครับเซรั่มหน้าใสเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้บอกได้เลยครับว่าเหมาะสำหรับทุกคนเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวจริงๆนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวดูไม่กระจ่างใสผิวดูหมองคล้ำนะครับขาดน้ำขาดความชุ่มชื้น ให้ผิวหน้าดูนุ่มดูเด้งมากขึ้นนะครับแนะนำว่าให้ไปลองกันเลยนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับราคาซองละ 49 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับน้องโก้จะเอาไอเทมอะไรมาฝากในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย